สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นๆจ้ะวันนี้ก็จะมาทำกับข้าวเหมือนเดิมในช่วงทุ่มหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะหลังเลิกงานเนาะ วันนี้เหนื่อยมากเลย วันนี้ทำกับข้าวด้วยพูดคุยกันด้วยเนาะ วันนี้จะ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องการทำงานวันนี้จ้ะว่าทรหดและเหนื่อยแค่ไหน ท้อมากเลย จนไม่อยากจะทำกับข้าวกินจนนั่งจนเกือบจะทุ่มหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเลยว่าจะกินหรือไม่กินดีเนาะ ถ้าไม่กินก็ พรุ่งนี้ก็ต้องลงงานตอนเช้าแปดโมงเนาะกลัวจะหิวตามเคยจ้ะ วันนี้ก็จะมาทำ ผัดวุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้น อันนี้ก็จะเป็น นี่จ้ะ ใส่ไปเลยอะไรก็ใส่ใส่ไปจ้ะ วุ้นเส้นใส่ หมูแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้จ้ะวุ้นเส้นหน่อไม้ใส่หมูด้วยจ้ะ เล่าสู่กันฟังเรื่องการทำงานที่เมืองนอกเนาะบางทีมันก็มีวันดีแล้วก็วันไม่ดีจ้ะเพื่อนๆ อย่างในกรณีของเราวันนี้ท้อมากเลย เหนื่อยงานยุ่งแล้วก็ งานมันก็ปกติเนาะมันก็ สิบสิบเอ็ดห้องทุกวันเนาะเช็คเอาท์ แต่ว่า วันนี้ มันยังไงอะห้องมันสกปรกมากเลย แต่ละห้องไม่สิบ วันนี้เรามีสิบห้องเช็คเอาท์เนาะแต่ว่าทุกห้องนี้คือเข้าไปแล้วได้ใช้เวลาสี่สิบนาทีเนาะ กว่า จะเคลียร์แบบเคลียร์พื้นที่ได้หมดเนาะมันนานมากเลยจ้ะ แล้วมันก็เหนื่อย คือมันไม่ใช่ว่าเราเข้าไปปูที่นอนเราก็ก็ เราเสร็จเนาะ คือทุกอย่าง เพราะว่า เขาจัดปาร์ตี้กันเมื่อคืนจ้ะ คือไอ้เศษเล็กเศษน้อยมันใช้เวลานานมากเลย แล้วก็ คือเหนื่อยสุดๆเลย กว่าจะได้กลับบ้านก็เกือบห้าโมง ชีวิตอยู่เมืองนอกมันไม่ใช่สบายอย่างที่คิดจ้ะเพื่อนๆท้อมาก บางวันนี่ก็คิดว่า เบื่ออยากจะกลับไปอยู่เมืองไทย แต่ก็ อยู่ที่นี่มันก็คือเราทำงานมันก็จริงอยู่ เราทำงานเราเห็นเงินทุกวัน แต่ว่าค่าใช้จ่ายเห็นเงินทุกอาทิตย์ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยอยู่ที่นี่ ค่า รายรับกับรายจ่าย คือมันมัน เกือบเท่าเท่ากันเนาะ แล้วเวลาทำงานก็คือเวลาเราทำก็คือทำจริงๆค่ะอยู่ที่นี่ ตารางงานของเราก็คือทำก็ทำจริงๆทำแปดชั่วโมงนี่คือ แปดเก้าชั่วโมงคือได้หยุดแค่ ครึ่งชั่วโมงจ้ะ แค่ได้นั่งกินข้าวพักเที่ยงครึ่งชั่วโมงแค่นั้นทำงานที่เมืองนอก จะไม่เหมือนทำงานที่เมืองไทยเรา บ้านเราจะ พักเที่ยงก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไม่ได้ค่าไอ้พักกลางวันด้วยเนาะเขาหักเราออก แล้วก็คือ จากนั้นก็ยืนตลอดจ้ะยืนก้มเงยตลอดทั้งวัน ไม่ใช่ว่าเราเดินแค่ เขาเรียกอะไรนะแบบชิลๆได้เนาะคือเราต้องทำ เอ่อเร่งต่อเวลาจ้ะ คำนวณเราต้องคำนวณเวลาแล้วก็คำนวณงานของเราด้วยว่าจะเสร็จตาม เอ่องานที่เราต้อง นั่นไหม คือ อยู่เมืองนอกมันก็คือทุกอย่างต้องตามเวลาเป๊ะๆไม่ว่าจะเข้าทำงานหรือว่าเอ่อนัดหมายเนาะมันไม่เหมือนบ้านเราจะ ทำงานก็เหมือนกันอย่างในกรณีของงานที่เราทำก็คือแบบ งานที่เราทำก็คือแบบต้องเป๊ะๆจากเพื่อนๆเวลาแล้วก็คือ ถ้าห้องหนึ่งนี่คือเขากำหนดว่าเออต้องเสร็จภายใน สามสิบหรือสี่สิบนาทีต่อห้องก็แล้วแต่ว่าห้องมันสะอาดหรือว่าสกปรกเนาะ คือ เราจะ พักก็ไม่ได้จ้ะ คือถ้าพักคือยังไงอะ ไม่เหมือนบ้านเราถ้าเหนื่อยแล้วปวดหลังปวดเอวนั่งพักสัก ห้าหรือว่าสิบนาทีเนาะแต่ที่นี่คือคุณปวดคุณก็ทำจ้ะ คุณเหนื่อยคุณก็ต้องทำจนกว่าหน้าที่ของคุณให้เสร็จ นี่แหละจ้ะชีวิตเมืองนอก มันไม่ได้สุขสบายอย่างที่เราคิด วันนี้ก็เลยจะมาทำว่าจะกินข้าวหรือไม่กินดีเนาะเป็น เย็นมากเลย มาทำกับข้าวตอนเย็นจ้ะเพื่อนๆจ๋า กินเสร็จแล้วก็เข้านอนเลยตื่นเช้าก็ ทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ชีวิตเมืองนอกก็มีก็ประมาณนี้แหละจ้ะกินนอนแล้วก็ ทำงาน ชีวิตของเรานะในท้อก็ ต้องทำจ้ะหน้าที่ถ้าไม่ทำก็คือ จะไม่มีรายได้เข้าเนาะ มีแต่รายได้มีแต่จ่าย มีแต่จ่ายมีแต่เสีย อยู่เมืองนอกอะถ้าเราไม่มีตังค์ มันจะเป็นวุ้นเส้นจ้ะแช่น้ำไว้ อยู่เมืองนอกแม้แต่เงินที่จะถ้าเราไม่มีจริงๆเราจะ กู้ยืมธนาคารก็ไม่ได้เนาะ กู้ยืมได้จ้ะ แต่ว่าเขาก็ต้องดูว่าเรามีรายได้รายรายได้รายรับไหม เขาก็จะดูด้วยเนาะแต่บ้านเรานี่คือเรากู้ยืมได้เนาะพูดถึงแต่ที่นี่เขาก็มีถ้าเราทำงานเขาก็ให้ยืมจ้ะ เขาให้ยืมอย่างเร็วเลยแหละเพราะเรามีรายได้เข้ามาเนาะ หรือว่าถ้าเราจะยืมพี่ยืมน้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วคนที่นี่เขาจะอยู่กันแบบตัวใครตัวมันเนาะเขาจะไม่ค่อยสนใจเขาจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เขาจะอย่างพี่น้องเขาจะไม่ค่อยสนใจว่าเออเราจะมีกินมีใช้จะเดือดร้อนอะไรไหมหยิบยื่นให้ก่อน ไม่เห็นก็นั่นเลยนะอย่างกรณีพี่น้องของแฟนเราเขาก็ไม่ค่อยถาม เขาก็จะไม่ค่อยถามความเป็นอยู่เท่าไหร่เนาะ เขาจะไม่ค่อยถามความเป็นอยู่ของพวกเราเท่าไหร่ว่าเออเธอ จะมีเงินเอ่อ ใช้จ่ายนู่นนี่ไหมพอไหมให้หยิบยื่นก่อนไหมญาติเยอะอะไรก็เหมือนกันจ้ะที่นี่เขาจะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่ คือใครไม่มีอะไรก็หายืมกันได้เนาะ ไม่มีเงินก็ยืมกัน ยืมกันได้แล้วก็คืนกันเนาะที่นี่เขาจะหยุดตัวใครตัวมัน จะไม่ค่อยสนใจเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่ นี่แหละค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรานี่เด็กกลัวที่สุดเลยเพราะว่าตัวเองไม่ฐานะที่มาอยู่ที่ เรามาอยู่ที่นี่เราเหมือน หัวเดียวก็เทียมรีบเนาะเราไม่ค่อยมี ไม่ค่อยสูงสิงกับใครจ้ะอยู่ก็อยู่แบบนี้เรากลัวที่สุดคือความจนเนาะกลัวที่สุดคือไม่ใช่ความจนคือกลัวที่สุดคือไม่มีเงินติดกระเป๋า แต่กลัวที่สุดคือถ้าเราไม่มีเงินไม่มีอะไรแล้วลูกเต้าจะอยู่ลำบากเนาะพูดถึงการกินอยู่ อย่างน้อย เราไม่ใช่คนมีตังค์แต่เราก็ไม่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินใคร เราไม่อยากต้อง คือยังไงอะเรากลัวที่สุดก็คือแบบหนี้สิน เราทำงานทุกวันนี้ก็คือ ไม่มีเก็บหรอกจ้ะเพื่อนๆทำงานทุกวันนี้ก็คือกินไปวันๆแต่คือไม่เดือดร้อน คือเราเป็นคนแบบ คือยังไงอะกลัวกลัวที่สุดคือเป็นหนี้เป็นสินเขาเราบอกลูกบอกหลานบอก ไม่ว่าใครก็แล้วแต่มีน้อยกินน้อยมีมากก็กินตามที่เราอยากกิน แต่ถ้าไม่มีก็รู้แบบต้องรู้จักเผื่อแผ่รู้จักแบ่งปันแอนรู้รู้จักเขาเรียกอะไรนะ เอ่อเก็บออมจ้ะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ถ้าจริงๆแล้วถ้าตามที่เราทำงานมาเราน่าจะเป็นมีแบบเงินเก็บเหมือนคนอื่นจ้ะเพื่อนๆ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นนี่เหมือนคนอื่นทั่วไปเนาะ แต่ว่าชีวิตของเราก็ค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะ อภัพ กับการที่เก็บออมไม่เป็นจ้ะไม่ใช่ว่าไม่เป็นคือภาระเรามันเยอะจ้ะ ตั้งแต่มาเหยียบประเทศไอร์แลนด์นี่ก็คือเพิ่งจะเลิกส่งไปทางบ้านได้ประมาณสองสามเดือนคือไม่ได้ส่งติดกันเนาะ แต่ก่อนนี่ก็จะส่งตลอดดูแลพ่อแม่ ดูแลคนที่บ้านจนกว่า จนทุกวันนี้จ้ะ คือชีวิตของเราก็คือทำงานได้ก็คือแบ่งปันให้คนอื่นเขาจนตัวเองไม่มีแม้แต่ เงินจะเก็บเนาะพูดถึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเก็บก็คือมีเล็กๆน้อยๆถึงว่าแบบในกรณียามเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือเราไม่ต้องไปหยิบยื่นคนอื่นเขาเนาะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าอยู่ที่นี่ จะไม่มีใครสนใจจะไม่มีพี่น้องคนไหนที่ว่า หยิบยื่นได้เนาะในในกรณีของเราเราคิดอย่างนั้นเพราะว่าเราก็กลัวที่สุดก็คือแบบการหยิบยื่น เอ่อเงินทองจากคนอื่นเนาะ นี่แหละค่ะชีวิต วันนี้ก็คือแบบเหนื่อยเนาะก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ การทำงานที่นี่ว่าเป็นยังไงเนาะการเหนื่อยของเราก็คือแบบเหนื่อยจนจนมาก็คือไม่อยากจะพูดกับลูกกับเต้ากับ ผัวกับอะไรก็แล้วแต่เนาะมันเหนื่อยมากเลยแต่ชีวิตมันก็ต้องดิ้นต่อไปจ้ะ ท้อได้แต่ไม่ถอยยังว่าแหละชีวิตคนเราเนาะอยู่ที่ต่างแดนได้ผัวรวยก็ถือว่าเป็นโชคของเขา สำหรับเราก็คือเราต้องสู้เนาะอีกเราคิดว่าอีกหลายๆชีวิตที่อาจจะเหมือนเราเนาะ ก็สู้กันต่อไปค่ะเพื่อนๆโอเคเนาะกับข้าวเราก็สุกพอดีจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายจะเพื่อนๆก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะบางทีชีวิตคนเราก็ มันก็มีแค่นี้จ้ะ อย่างน้อยการที่ทำงานที่นี่มันก็อาจจะดีกว่าการที่ เราใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเนาะ แต่เราก็คือไม่รู้ว่าตอนไหนที่เราจะได้ไปเริ่มต้นชีวิต เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ชีวิตที่เมืองไทยคือไปอยู่ที่เมืองไทยจ้ะเพื่อนๆเราไม่รู้เหมือนกันว่า ชีวิตมันจะเป็นยังไงอนาคตเนาะแต่ตอนนี้ก็คือทำสิ่งที่ปัจจุบันให้มันดีที่สุด แค่นั้นจ้ะเหนื่อยก็ พัก เนาะพูดถึงชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ บางทีเวลาเราท้อเราก็เหนื่อยเวลาเราคิดถึงชีวิตคนอื่น อย่างคนที่อพยพอะไรมาเวลาเราทำงานกับเขาความรู้สึกของเราเรา เรารู้เลยความรู้สึกของเขาเป็นยังไงเนาะ เขาจะพูดให้เราฟังเขาจะเอาเอ่อคลิปวิดีโอที่พวกระเบิดลงบ้านเขาให้เราดู คือ เราก็คิดว่าโอ้ชีวิตของเขามันน่าลำบากกว่าชีวิตของเรามากเลยเนาะ แต่ว่ามันก็มันก็ลำบากไปคนละอย่างเนาะเพื่อนๆโอเคเนาะมากินข้าวด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จ้ะ วันนี้ก็จะผัดวุ้นเส้นของเราเรียบร้อยแล้วจ้ะหน้าตาก็โออยู่เนาะ นี่จ้ะวุ้นเส้นใส่หน่อไม้ ทำกับข้าวด้วยคุยกันด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันมาเล่าสู่ เรื่องแย่ๆในแต่ละชีวิตประจำวันที่เราทำงานอยู่เนาะว่าเป็นยังไงแต่วันนี้ก็คือเหลืออดจะเหนื่อยมากๆเลย นะ โอเคจ้ะยังไงขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกัน